พี่น้องครับผมเชื่อว่าทุกคนมีดนตรีในหัวใจครับพี่น้องครับกับผมก็มักฟังเพลงคือกันครับพี่น้องครับมักฟังเพลงทั้งลูกทุ่งเพลงสตริงเพลงหมอลำนะฮะกับผมเกิดในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับหรือว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็มักฟังเพลงยุคสมัยนั้นนะฮะสิมักฟังเพลง เก้าสิบ ครับพี่น้องครับตอนเป็นวัยรุ่นนี่มักฟังเพลง เก้าสิบ นะครับพี่น้องครับสิมักฟัง rs rs ก็สิมีเพลงทัดเนาะทัดในตะกวดทุ่งหรือปลาไหลสิงใจเธอสับเปลี่ยนเร็วนักรักหลายคนจนนับไม่ได้วุ้น ว่าสิเป็นเต๋าสมชายโลกทั้งใบจะให้เธอคนเดียว บ่ว่าสิเป็นรีบกับอ่อยดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตาห่างบุญ หรือว่าสิเป็นแรปเตอร์นะฮะแรปเตอร์กับไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจแม่นว่าพี่น้องครับยุคเก้าสิบพี่น้องเกิดทันบ่ผู้ใดมาฟังเพลงหยังก็เม่นเข้ามาทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะโอ้ยสมัยก่อนก็มักครับพี่น้องครับยุคเก้าสิบนี่มีแต่เพลงม่วนๆเจียมเรื่องซักทั้งสี่โทรไปขอเพลงกับดีเจขอเพลงแน่ไม่อาจเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจวุ้นเลย มักคักอีหลีครับมักฟังเพลงมาตั้งแต่น้อยครับพี่น้องครับยุคเก้าสิบนี่มีแต่เพลงม่วนๆครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นแปดสิบนี่สิเป็นเล่นโบเลยเนาะ พวกเล่นโบพวกอลิสมันนะสิครับพี่น้องครับ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอสิกระมวลคือกันนะครับพี่น้องครับ มา ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยจังหน่อยก็มามาเข้าสู่ยุค วาย ทู เค ก็มาฟังเพลงของแกรมมี่นะฮะแกรมมี่ก็สิมักโลโซ่ครับพี่น้องครับสิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้มาฟังเพลงของวงแคลชนะ ก็ฉันรู้ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ วุ้น ขอเช็ดน้ำตาไปแล้วครับพี่น้องครับ อ่าว่าถึงเรื่องเพลงก็ว่าถึงเรื่องหนังพี่น้อง สมัยก่อนผมสิมักเบิ่งหนังเรื่องโลกทั้งใบ ให้นายคนเดียวครับพี่น้องครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียวเต๋าสมชายกับนุกสุทธิดานะฮะ แล้วก็มักจักรยานสีแดงมอดกับทาท่าเนาะ ว่ากับ เอฟ ซี โลโซ่เนาะ มันจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของไข่ของมันวุ่นแล้วนะนอกจากจะมักจักรยานสีแดงแล้วก็ยังมักเด็กเสเพลพี่น้องตะบอสเก้าอุ้ยฮิตคักครับพี่น้องครับเด็กเสเพลปั่นจักรยานไปเอ่ออยู่บ้านนอกแล้วปั่นจักรยานในเบื้องหนังกลางแปลงพุละทั้งหนองหินหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์พุละครับพี่น้องครับโอ้ยเด็กเสเพลนี่มักคัก แค่อีกสักครั้งถ้ามีอีกสักครั้ง ถ้ามีโอกาสอยากย้อนเวลาอยากกลับไปจุดเดิมว่าแล้ว แต่งตัวใส่เสื้อกล้ามบุแล้วปานเด็กเสเพปานตะบอยสเก้าบุแล้วครับพี่น้องครับมุ้ยมักคักอีหลีนะฮะในสมัยก่อนนะฮะสมัยยุคเก้าศูนย์ผู้ขานี่หวย ผู้ใดก็ว่าเก่งหัวโจกบุ้ย เขามีเต๋าหัวโจกนะอันนี้เก่งหัวเถือก เก่งหัวเถือกครับพี่น้องครับก็มาเว่าถึงความเก่าความหลังคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ยุคเก้าสิบนี่เป็นยุคที่มีเสน่ห์ นะครับที่เป็นยุคที่เปลี่ยนถ่ายจากอานาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับพี่น้องครับอืม มีเรื่องเล่าอดีตมากมายทั้งหนังทั้งเพลงก็มีแต่เพลงม่วนๆหนังก็มีแต่หนังดีๆนะครับพี่น้องครับในยุคเก้าสิบนะครับพี่น้องครับจึงได้ผู้ใดที่รับชมคลิปคลิปนี้นะฮะก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อบ่ดีบ่สินบ่ทุกข์บ่โศกบ่โรคบ่ภัยพบพอได้สิ่งดีๆสวัสดีครับบ๊ายบาย